การมาบวช ในคราวครั้งแรกที่ตัดสินใจบวชนั้นก็เพื่อ จะตอบแทนพระคุณพ่อแม่ จนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า เราตัดสินใจช้าไป
เจริญพร อาตมาภาพพระทิสิทธิ์ ธีรปัญโญ ทุกคนอาจจะเคยสงสัย ว่าบวชทำไม หรือบวช แล้วจะได้อะไร มีประโยชน์อะไร อาตมาก็เป็นพระที่บวชใหม่ ก็มีข้อสงสัยว่า บวชแล้วได้อะไร หรือจุดประสงค์ที่เรามาบวชเพราะอะไร จึงอยากไปถามคำถามจาก พระที่บวชใหม่ด้วยกัน ว่าเขามีจุดประสงค์อะไรที่มาบวช หรือ การที่ได้มาบวชนี้ เขาจะได้รับอะไรจากการบวช เราไปถามพระใหม่กันเลยครับ
ก็ การมาบวชครั้งนี้ ก็ยึดตามธรรมเนียมโบราณเลยครับ บวชเพื่อทดแทนพระคุณพ่อแม่ แต่ว่า ก็เป็นการที่ได้เชิญญาติๆเข้ามา ร่วมบุญกันด้วย ทำให้คนที่เรารู้จักรวมไปถึงญาติๆนี้ได้บุญ อันนี้คือความคิดแรก ที่ว่าอยากมาบวชครับ
ต้องมาโปรดเองจึงจะไป ไหนมีใครจะเข้าป่าไหม มีครับ
รู้แต่ก็ไม่ไปป่า
อ๋อไม่เคยพ่อแม่เหรอ
ก็ไม่ได้ละหมาด
อายุวัณโณ สุขัง
โพธิกายังปัตวาอติริยาสิกุชนิโยชายติ
เออเนาะ ภัตตาหารที่ตกแต่งแล้วก็ เอาไว้ที่เสียงการกล่าว
ทำในกราบนิดเดียวพอ
ธัมมังนะมัสสามิ วะกสัง โฆ สังฆัง นะมามิ
ดีเลย
นะครับ เห็นวิธีการนะครับ
Handa mayaṃ buddhassa sammāsambuddhassa.
กิจวัตรที่ได้ทำเนี่ยมันหล่อหลอมให้เรากลายเป็นคนที่หนึ่งเลยมีความเป็นระเบียบ สองเป็นคนที่มีความสะอาด สามเป็นคนที่มีความตรงต่อเวลา แล้วก็สี่นี่เป็นคนที่มีใจเย็นขึ้น เพราะเราได้หมั่นเจริญสมาธิภาวนา ก็ถ้าออกไปสู่โลกภายนอก หรือว่าออกจากเพศบรรพชิตไปแล้วเนี่ย ผมคิดว่าอย่างน้อยๆ เลย จากผมที่เป็นคนใจร้อนอยู่แล้ว พอเราได้หมั่นเจริญสมาธิภาวนาอย่างถูกต้องถูกวิธี เราก็สามารถที่จะรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง และสามารถระงับอารมณ์ของตัวเอง เวลาที่ตัวเองโกรธ โมโห เราก็สามารถรู้เท่าทัน แล้วก็ระงับมันลงได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะกลายเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น มีความสะอาด มีระเบียบ แล้วก็มีวินัยมากขึ้น มีความตรงต่อเวลามากขึ้นด้วยครับ ถ้าพูดถึงพระธรรมคำสอนที่ถูกใจแล้วก็ตรงกับตัวผมมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นพระธรรมคำสอนของ เรื่องเรื่องหนึ่ง เรื่องก็มีอยู่ว่า พระพุทธเจ้ากับพระอานนท์เนี่ยเดินบิณฑบาตด้วยกัน พอเดินไปได้สักพักหนึ่ง ก็ไปหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของบุรุษผู้หนึ่ง ซึ่งพระพุทธองค์ กับพระอานนท์ก็ยืนอยู่หน้าบ้านของบุรุษผู้นั้น ซึ่งบุรุษผู้นั้น ก็ไม่ได้ใส่บาตรแต่อย่างใด แต่พระพุทธองค์ก็ไม่ได้เดินหนีไปไหน ก็ยืนอยู่ตรงนั้น เพราะว่าพระพุทธองค์เนี่ยคิดว่า เราไม่ได้ทำบาปอะไร ใจของเราสบาย มันไม่เป็นบาป เพราะฉะนั้นเราก็ยืนอยู่ตรงนี้ได้ ไม่มีปัญหา ส่วนพระอานนท์ ที่ยังเป็นโสดาบันอยู่ ก็ได้เดินย่ำเท้าไปมา เพราะว่าเกิดความอายในใจของตัวเอง อายว่าทำไมต้องมายืน ทั้งๆที่เขาไม่ให้ พอครั้นพระพุทธองค์ รอจนเหตุสุดวิสัย พระพุทธองค์ก็จึงเดินต่อไป ได้ภัตตาหารบ้างไม่ได้บ้าง พอกลับไปถึงพระอาราม พระอานนท์ก็ถามกับพระพุทธเจ้าว่าตรงไหนที่เขาไม่ให้ ทำไมยังไปยืนอยู่ พระพุทธเจ้า ก็ตรัสกับพระอานนท์ว่า ถ้าตรงนี้อานนท์ยังไม่ชนะ ไปที่อื่นมันก็ไม่ชนะ แต่ถ้าอานนท์ชนะตรงนี้ได้แล้ว ไปที่อื่นมันก็ชนะ พระอานนท์ก็ยังคงตอบว่าอายอยู่ดี พระพุทธองค์ก็เลยถามกลับไปอีกว่า อานนท์ ถ้าตรงนี้เรายืนแล้ว เขาไม่ให้ เราก็ไปที่อื่น และถ้าเขาไม่ให้อีกล่ะอานนท์ พระอานนท์ก็บอกว่า ก็ไปที่อื่นอีกพระเจ้าข้า เป็นอยู่อย่างนี้ไม่มีที่หยุดเลยอานนท์ ถ้าเราชนะตรงนี้ได้ ไปที่อื่นมันก็ชนะ ข้อคิดที่อาตมาได้จากเรื่องนี้ก็คือ เราต้องเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติธรรม หรือว่าการทำธุรกิจการงานต่างๆ ถ้าเราแพ้ตอนนี้ ไปที่อื่นเราก็แพ้ แต่ถ้าเราชนะมันได้ตอนนี้ ไปที่อื่นเราก็ชนะ มันก็เลยทำให้อาตมารู้ว่าถ้าเราอยากทำอะไร ก็ต้องรีบทำเลย อย่าไปกลัวความพ่ายแพ้ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ทำตอนนี้แล้ว เราก็จะเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็ไม่สามารถทำอะไร แล้วสำเร็จได้เลย ได้รับโอกาสจากพระอาจารย์ ให้แสดงพระธรรมเทศนากับสาธุชน ซึ่ง มันก็เป็นผลดีนะครับ เราจะได้ศึกษาพระธรรมคำสอน อย่างจริงจัง เพราะว่าเราจะต้องเอาไปเผยแพร่ หรือว่าเอาไปเทศให้กับคนอื่นฟัง ซึ่งตัวเรานั้นก็ต้องเข้าใจจริงๆก่อน แล้วพอเราเข้าใจปุ๊บ แล้วเราได้นำพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ยไปเผยแพร่ให้สาธุชนได้ฟัง สาธุชน ที่วัดนี้นะครับ ก็จะดีมากครับ เพราะว่า เหมือนพระอาจารย์ท่านปูพื้นฐานมาให้นั่งสมาธิเจริญภาวนาพร้อมๆกับการฟังธรรม มันก็ทำให้ ตัวของพระสงฆ์เอง มีกำลังใจที่จะแสดงธรรมเทศนา และสามารถแสดงธรรมเทศนาได้อย่างไหลลื่นไม่มีติดขัดเลย เพราะว่าได้รับพลังบวกจากสาธุชนด้วย มันก็เป็นความปลื้มใจที่เกิดจากทั้งสองฝ่าย พระสงฆ์เองก็ปลื้มใจที่ญาติโยมตั้งใจฟัง ญาติโยมก็เกิดความปลื้มใจเพราะได้รับพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา
ทุกคนอาจจะได้แง่คิด จาก พระที่บวชใหม่ไปแล้วอาตมา ก็จะไปถามคำถามจาก พระอาจารย์ เป็นพระที่มีพรรษา ที่เยอะและอยากจะรู้ว่า เขามีแง่คิดหรือข้อคิดอย่างไรในการบวช เชิญไปรับชมได้เลยครับ
ก็อยากจะปันประสบการณ์ให้สำหรับ ผู้ที่จะเข้ามาบวชใหม่ สำหรับพระอาจารย์ก็มีชื่อว่าพระประหลัดมกรทวัฒน์ โสติคโร ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเจ้าวาด วัดดอนเจดีย์ ทีนี้ก็ เข้าพรรษาที่ 12 การมาบวช ในคราวครั้งแรกที่ตัดสินใจบวชนั้นก็เพื่อ จะตอบแทนพระคุณพ่อแม่ ซึ่งท่านก็อยากจะเห็นการบวชของพระลูกชายเพราะว่า ท่านมีลูกชายคนเดียวแต่เนื่องจากว่า ด้วยเหตุปัจจัยต่างๆที่ ความพร้อม แล้วก็เราก็ยังอยู่ในช่วงวัยทำงานก็เลยยังไม่ตัดสินใจบวช ซะทีเดียวเลยจนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า เราตัดสินใจช้าไปเพราะว่าคุณพ่อมาเสียชีวิตกระทันหัน จากนั้นมาก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าชีวิตของคนเรานั้นไม่แน่นอน เลยตัดสินใจมาบวชในโครงการ 7,000 รูป 7,000 ตำบล เข้าโครงการ 21 วัน หลังจากบวชได้บำเพ็ญสมณธรรมได้ 21 วันแล้วก็มีความรู้สึกว่ายัง หาคำตอบในชีวิตต่อไปว่าเราจะทำอย่างไรเราถึงจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น ก็ด้วยการได้มาศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า นะทำให้คลายความสงสัย ในสิ่งที่ตัวเองสงสัยผ่านมาว่าเกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหนอะไรคือเป้าหมายชีวิตที่แท้จริง จริงๆก็ได้คำตอบสรุปว่าการเกิดมาของมนุษย์นั้น ไม่ว่าจะเป็น เชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม จะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม พวกเราทั้งหลายล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมนี้เป็นกฎที่ยุติธรรมเที่ยงธรรมเสมอ เพราะว่าไม่ว่าใครจะทำกรรมอะไรไว้ก็ทุกคนล้วนได้รับผลแห่งกรรม อย่างตัว อาตมาเองนี้ก็ รู้ซึ้งเลยว่าที่ผ่านมาที่ ชีวิตนั้นมัน ไม่ สมปรารถนาอย่างที่ตั้งใจไว้ก็มีกฎแห่งกรรมที่อยู่เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่สามารถที่จะได้เห็น ชายผ้าเหลืองพระลูกชายนี่ก็เลยตัดสินใจบวชมาศึกษาธรรมะมาจนกระทั่งพรรษาที่12นี้ก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่อิ่มในธรรมะ เลยอยากจะศึกษาให้ลึกซึ้งเข้าไปจนกระทั่ง ชีวิตได้รับคำตอบชัดเจนกว่านี้ซึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมีมากมายมาก จะศึกษาตลอดทั้งชีวิตนี้ก็คงจะไม่หมดแต่ว่า คำตอบที่เคยสงสัย มาตลอดชีวิตนั้นก็ได้คลาย แต่ว่าอยากจะรู้เพิ่มเติมก็เลยมีเป้าหมายในการบวชเพิ่มขึ้นว่านอกจากจะบวชเพื่อตัวเราแล้วก็ยังมีเป้าหมายที่ชัดเจนไปกว่านั้นว่าศาสนาตอนนี้ พระภิกษุสงฆ์สามเณรก็ เริ่มถดถอยน้อยลงไป วัดร้างก็มากขึ้นปัจจุบันนี้วัดร้างในประเทศไทยมี 6,000 ถึง 7,000 วัดในประเทศไทยมี 30,000 กว่าวัด ตอนนี้ไม่มีพระภิกษุสามเณรอาศัยอยู่เลย ก็เป็นเหตุให้ ศาสนาของเรานั้นซึ่งมีคำสอนที่เป็นสัจธรรมสามารถพิสูจน์ได้นั้นก็ไม่มีผู้สืบทอด นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจบวชอยู่ต่อเพื่อที่จะสืบทอดคำสอนอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า แล้วก็เอาคำสอนที่ได้จากการศึกษาคำสอนนี้มาเผยแผ่ไปสู่ อนุชนคนรุ่นหลังหรือว่าคนที่ยังไม่ เข้าใจในธรรมะก็พยายามจะปรับปรุงให้เกิดความร่วมสมัยทันสมัยแต่ธรรมะพระพุทธเจ้านั้นเป็นอากาลิโกนะไม่จำกัดด้วยกาลเวลาอยู่แล้วนะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ เข้ามาศึกษาธรรมะไม่ว่าจะเป็นฆราวาสญาติโยมหรือว่า ท่านใดที่ ลังเลยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะเข้ามา บวชนะก็ขอให้ทุกท่านได้ให้เวลาตัวเองครั้งหนึ่งในชีวิตของเราได้สละเวลามีค่า นะได้เข้ามาบวชได้มาศึกษาธรรมะเราจะได้มีวิชาชีวิตนะถึงแม้จะศึกษาลาเพศออกไปก็มีหลักธรรมประจำใจ นะก็เหมือนคนโบราณที่ว่าคนไหนที่ บวชแล้วลาสิกขาไปแล้วก็เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์เป็นผู้รู้ที่จะนำพานาวาชีวิตตัวเองให้ตลอดรอดฝั่งเพราะชีวิตนั้นมันไม่มีความแน่นอน นะชีวิตของเรานั้นสั้นนิดเดียว ส่วน อาตมาที่บวชได้มีเป้าหมายก็คืออยากจะสืบทอดอายุศาสนาด้วยนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งแล้วก็รักในพระพุทธศาสนาอย่างมาก นี่ก็ขอฝากท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ามาพิสูจน์ไม่ได้เข้ามาศึกษาก็อยากลองให้ได้ตัดสินใจ เป็นสิ่งที่ คุ้มค่า กับการเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราก็จะรู้ว่าชีวิตของเรานั้นมีเป้าหมายในการเกิดมาอันนี้ก็ขอฝากไว้ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านที่ ได้ รับฟังสื่อตรงนี้ก็มีความสุขได้มีความเจริญมีดวงปัญญาสว่างไสวได้รู้แจ้งแตกฉานในสรรพสัตว์ ทั้งปวงทั้งทางโลกทางธรรม นะก็ขอให้บุญรักษาขออนุโมทนาบุญกับบัณฑิตนักปราชญ์ยอดกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านนะ